ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะวันนี้ผมมิสเตอร์สกายไปทีวีในวันนี้ผมจะมาแจก SERVER อีกแล้วเนี่ยครับแจกมินิเกมนะ เป็น SERVER เป็น <laughs> เป็นมินิเกมรวมมินิเกมต่างๆนะครับ ชื่อผมจะเอาเป็น SERVER นะครับ คำว่า SERVER S E นะครับ R นะครับ V E R นอกจากใครไม่รู้ก็พิมพ์ตรงนี้นะครับนี่ SERVER แล้วก็ สิบสองจุดศูนย์อ่ะ ไอพีนะครับติดตามผมเลยในแคปถ้าพิมพ์ไม่ชัดก็ ขอให้บรรดาลิงก์ชั่นนะครับ P L A Y P L A Y สี่จุด E A นี่ครับผมอ่ะมัน E เอ้ย E A S E C A นี่ครับผม T M T I O N dot net นะครับผม เพครับวิธีสมัครเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะ ยากนะครับผมอย่าเพิ่งหายนี้ หน้าตาตูดเม้นไปไหนนะครับ เนี่ยรอแป๊บหนึ่งเนาะ จะ ผมข้างจะกากเลย เนี่ยครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ไปกดคำว่า register แล้วเข้าไปที่ของคุณแล้วก็ สลักของคุณเลยนะครับงานผมจะเป็นรหัสเดิมของผมแล้วกันนะ นึง ขอโทษนะครับแม่โทรมา แม่โทรหาแม่หนูให้นะ
ตัวเองนี่หนู
เออ
โทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ
นะครับ แม่โอ้โหน่าโทรหาแม่ไปหนึ่งครับ
ก็เมื่อตอนที่ท่านหญิงยังทรงพระเยาว์อ่ะ
เพื่อ กดไมค์เลยแป๊บหนึ่งนะครับผม
ท่านหญิงอ่ะทรงเข้าเรียนชั่วโมงดนตรี นี่ดูสิ
โอเคป่ะ
ที่เคี่ยวเข็ญ ทรงดนตรีได้ไพเราะเพราะพริ้งซะจริงๆ
ผมขอ โอเค
ครับดูสิครับใคร
แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลครับแม่ หนูหนูอัดคลิปอยู่
ท่านชายทัศน์
โอเคแค่นี้แหละโทรกลับเดี๋ยวกลับ โอเคครับมามาเกี้ผมโทรมาขอโทษด้วยนะครับ ครับ แล้วก็กด register แล้วก็ทับนะครับแล้วก็
โปรด
นะครับเออแล้วก็จำด้วยรหัสของคุณนะครับสิบสอง
โอ้มันไม่ไหวอิ่ม
ส่งไปนะแล้วก็กดส่งรหัสอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
พี่ชายทัศน์
เรียบร้อยนะครับผม แค่นี้เสร็จแล้วครับล็อกอินนะครับ อืม อ้าว
เก็บไว้ตู้เย็นบ้าง
แป๊บหนึ่ง แล้วไปไหนโอเค
อะไรก็กินไม่ยอมเลิกกันนะพวกมึง ไปกันลึกไปกับโอ๊ต
อะไรยับยังที่คะ
หนึ่งก็คือเด็ก
ไม่นะครับ
กินนะ
เอ้ย เออเออ เอาเหี้ย what the heck เนี่ยค่อนข้างจะกากนะครับ
อันนี้หลายขวดนะ
ก็สามารถไปดูเองได้นะครับผม นะ เออ เนี่ยเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับนี่ครับเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ครับแล้วก็ล็อบบี้นะครับ โอ้ยเหี้ย skin กู ไอ้เหี้ยมีใคร skin กูไปแจกไงวะ ไม่ได้เสียงเบนนะผม อ๋อ อีเหี้ย ผมใส่ bug ครับ bug bug เออ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ลองเข้าดิ
วางแผนออกอยู่ใช่ไหมคะ ไหนว่า ไป
อันนี้เป็นลัคกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเป็น caller นะครับหนึ่งในสี่มีคนเข้าแล้ว มันเป็นเซิร์ฟเวอร์กับซอมบี้นะครับผม ไม่ของแจกบ้างล่ะ เฮ้ย skin แชมป์แชมป์นี่ว่า ไม่มีของแจกเลยล่ะ ครับเดี๋ยวไปบุกฆ่าซอมบี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีของก็จะฆ่ามันไป เดี๋ยวผมรอเวลาแป๊บหนึ่ง อ๋อซื้อหมูเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมแต่อ๋อ แล้วซื้อหมูเคยรีวิวไปแล้วนะครับจำได้ปะ แล้วตรงนี้เป็นโปรเจกต์สองใช่ไหมเออน่าเป็นโปรเจกต์สองครับ นี่
มีอะไรที่นายรู้และฉันยังไม่รู้บ้างไซรัส เล่ามาทั้งหมด
เร็ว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 
ฉันควรจะเล่า
เวลาไอ้เครือ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราหาอะไรเล่นก่อนก็ได้นะครับผม เอ้ยหาอะไรเล่นดีวะ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะครับผมอ่ะ
ฉันตัดสินจากสิ่งที่ฉันได้ยินได้ฟัง เหตุการณ์วันที่นายพาวาดดาวมากราบหม่อมย่าที่นี่
เอ๊ะโอ้ ไอ อึ๊บ อึ๊บนี่อย่างนี้ อึ๊บ เอ๊ะ เห็ด นะ ครับ
เฟิร์สไปแปรงฟันก่อน
ของเราก็เป็น วี เอส กับซอมบี้เนาะ อาจจะไม่เสร็จเรากวนนิดหน่อยนะครับผมเฮ้ยเราจะเลิกถ่ายคลิปแล้ว อ้าวนี่ผมก็ยังไม่ได้ แจ้งทาง แอปของเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคแอดเซิร์ฟนี้ก็น่ารู้สึกว่าจะชื่อสักอย่างนึงแหละเบสเบสออฟปันเซียนนี่นะ นะ แอดเซิร์ฟนี้นะผมก็ขอพี่เขาไปแล้วแต่ ยังไม่ให้นี่ นี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะ แกน่าจะตายตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะ ไม่น่าจะอยู่ให้มันหนักแผ่นดินเลยอะ
เอาเฮียกูตัวเปล่า
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยคอยตีซอมบี้ไว้อย่าตีกู เอาตามไอ้เหี้ยนั่นไป
มาตายแงบแงบอยู่แล้วนี่นะถ้าไม่ติดซะว่าฉันจะ รักกันเข้าไปอยู่นอกกันไป แล้วนี่แกไม่ได้ไปกินข้าวเหรอ ไม่ค่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ฆ่าซอมบี้แล้วไอ้สัตว์เอื้อ
คุณนายต้องรอทำไม
อย่าฆ่ากู ไอ้สัตว์ นี่นี่นี่เอาไอ้เหี้ยตายตายตาย งานนี้กูตาย เฮ้ย
ผมมาเยี่ยมหายไวนะครับ
ตายเลยกู ตีได้ไหม เพื่อนตีต่อเว้ย เฮียตายเหมือน เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมอย่างนี้นะผม
ที่ไหนมาก็ไม่รู้
ก็เนี่ย L L O ล็อบบี้นะไปล็อบบี้แป๊บ แค่ครับก็จะเป็นแบบน่าจะประมาณนี้นะครับซอมบี้เลเวลเยอะใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะช่วยกันกดไลค์นะครับ คลิปนี้นะกำลังกระทืบไลค์นะครับให้มันถึงสิบไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ผมพูดอยู่นะครับผม ซี